ทำไมเขาถึงลงไปแช่น้ำ ในอากาศเย็นแบบนี้เนี่ย
พราหมณ์ท่านนี้ลงไปอาบน้ำในตอนเช้า ตอนที่เขาลงไปอาบน้ำพอดีกับขาของเขา ไปเหยียบกบจนเละเข้า เขาก็เลยคิดว่าเขาทำบาปอันใหญ่หลวง ตอนนี้เขาก็เลยล้างบาปด้วยการแช่น้ำ108 ครั้ง
ฟังนะ ท่านตัวสั่นด้วยความหนาวแล้วหากทำแบบนี้ท่านจะป่วยเอาได้นะ
ท่านมุนี ข้าได้ทำบาป ร้ายแรงเอาไว้ แม่น้ำนี้เป็นสาขาของคงคา บาปของข้านั้น จะถูกชำระล้างออกไปได้
หากท่านล้างบาปของตนได้ ด้วยการลงแช่น้ำแล้วท่านจะมีมลทินจากการเอาขาเหยียบกบที่อยู่ในน้ำได้ยังไงกันเล่า หากท่านคิดว่าการแช่ในแม่น้ำจะช่วยชำระล้างบาปได้ งั้นสัตว์ที่อยู่ในแม่น้ำนี้ ปลาเต่า งูกบ ก็ต้องพากันหลุดพ้นหมดแล้วล่ะสิ
ท่านพูดได้ถูกต้องแล้ว
การแช่น้ำในแม่น้ำน่ะล้างบาปไม่ได้หรอก การจะล้างบาปท่านจะต้อง ปลุกจิตสำนึกให้ตื่น
ผู้ที่อธิบายความจริงให้เข้าใจได้ง่ายย่อมเป็นคนพิเศษแน่แท้ มหาบุรุษ ข้าทำตามกฎต่างๆอย่างมืดบอดมานานแล้ว แต่ท่านช่วยเปิดตาของข้า
จงอย่าเชื่อในทุกสิ่งที่ ถูกเขียนเอาไว้ ทุกสิ่งที่ถูกสอนมา หรือถูกกล่าวย้ำมานาน จงตั้งข้อสงสัย จงเป็นตะเกียงให้กับตัวเอง
ท่านคือผู้ประเสริฐโดยแท้